อ่ามาดูข้อ สิบเก้า กันนะครับ ถ้า a และ b เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้อง ผมมี สอง สมการนะครับ สมการนี้เป็นสมการของ exponential function นะครับ กับกับ log function นะครับ มี สอง สมการนะครับ แล้วผมต้องการหาค่าของ a กำลังสอง b กำลังสองเพราะฉะนั้นผมต้องรู้ a กับ b ให้ได้นะครับ จาก สอง สมการนี้มี สอง สมการแค่ สอง ตัวแปร ก็หา a กับ b ได้ คราวนี้ถ้าผมมาสังเกตนะครับ ผมจะเห็นมี สอง ตัวที่ผมต้องทำคือ สองกำลัง a กับ log b ฐานสองนะครับถ้าผมจะสมมุติให้ สอง ตัวนี้เป็น x กับ y แล้วผมก็แก้ก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ แต่จริงๆเราไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ เราก็ทำตรงๆไปเลยนะครับ โดยการเริ่มจัดรูปนะครับ รูป ผมพยายามจะเขียนให้สวยที่สุดที่เป็นไปได้นะครับ เนื่องจากผมเขียนในแท็บเล็ต มันจะทำให้ดูลายมือแบบ ดูยากนิดนึงนะครับ แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุด log b ฐานสอง เท่ากับ หารนะครับ สอง log b ฐานสอง ลบสี่ เท่ากับหนึ่งส่วนสองอ่ะคราวนี้ผมก็คูณขึ้นมาเลยนะครับ คูณจากอันนี้ขึ้นมาก็เป็น สอง เอ ลบ log b ฐานสองนะครับ คราวนี้อันแรกก็จะเหลือ log b ฐานสองลบสองนะครับ อ่าคราวนี้ผมได้อะไรผม จัดให้ สอง เอ เท่ากับ นะครับ ก็กลายเป็น log b ฐานสองบวก log b ฐานสองผมจะได้เป็นสอง log b ฐานสองนะครับลบสอง นี้ผม เรียกมันว่าสมการที่หนึ่งนะครับ แล้วผมก็จัดรูปตัวหนึ่งนะครับ จัดรูปอีกสมการหนึ่งนะครับ จัดรูปอีกสมการหนึ่ง จัดรูปอีกสมการหนึ่งได้อะไรเอ่ย สามบวก log b ฐานสอง หารด้วยสองยกกำลัง a บวก c เท่ากับ log b ฐานสองหารด้วยสองยกกำลัง a อ่ะคราวนี้ผมก็จัดเหมือนเดิมนะครับ ผมก็คูณขึ้นมาเป็นสามกำลัง สอง a สามคูณสองกำลัง a อ่าเป็นสองกำลัง a log b ฐาน สองเท่ากับนะครับสองกำลัง a log b ฐานสอง บวกกับ c log b ฐานสองคราวนี้ผมเห็นว่าผม cancel บาง cancel บางตัวได้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันเป๊ะเลย ก็ cancel มันทิ้งไปซะ คราวนี้ผมก็เหลือเป็นสามคูณสองกำลัง a เท่ากับ สี่ log b ฐานสอง อ่ะคราวนี้ผมจะเรียก ตัวนี้ว่าสมการที่สอง คราวนี้จะเห็นว่าผมมีสองสมการนะครับ สมการแรกผมเขียนสองกำลัง a ในรูปของ log ได้ แล้วสมการที่สองผมเขียนสองกำลัง a ในรูปของ log ได้ ผมก็เอาสมการที่หนึ่งมาแทนในสมการที่สองนะครับ เพื่อหาค่า log ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ลองอแทนดูนะครับ ผมแทน หนึ่ง ในสอง สมการที่สอง จะได้เป็น สาม เอามาแทนเลยนะครับ สอง log b ฐานสอง ลบนะครับ ลบสอง นะครับ เท่ากับ สี่ log b ฐานสองนะครับกลายเป็นหก log b ฐานสองลบหกเท่ากับสี่ log b ฐานสองนะครับคราวนี้ผมก็จะกลายเป็นเหลือนะครับ กลางกันก็เหลือสอง log b ฐานสองเท่ากับหกนะครับก็ log b ฐานสองเนี่ยเท่ากับสามนะครับแล้วผมก็ เนื่องจาก log เนี่ยมีความสัมพันธ์กับ exponential นะครับฟังก์ชันนะครับผมสามารถหาค่า b ได้เลยซึ่งเท่ากับสองกำลังสามหรือเท่ากับแปด ครับเนื่องจากผมได้ b เป็นแปดผมสามารถหา a ได้นะครับผมเรียกอันนี้ว่าสามแล้วกันสมการที่สาม ผมก็แทนเลยครับ แทน สาม ในไหนดีในหนึ่งแล้วกันนะครับ แทนสามในหนึ่งผมก็จะได้เป็นสองยกกำลัง a เท่ากับ สอง ล็อก แปดฐานสอง นะครับ ลบสองนะครับ ลบสองผมแทนแทน b เป็นแปดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะได้เป็นสองกำลัง a นะครับจริงๆผมจัดรูปของแปดได้นะครับ เนื่องจากนี่เป็นล็อกสองผมก็ทำให้ฐานเหมือนกันนะครับ ลบสองเพราะฉะนั้นผมเขียนเขียนด้านนี้แล้วกันก็กลายเป็นนะครับหกนะครับลบสองซึ่งเท่ากับสี่ อ่ะ อ่ะคราวนี้แล้วไงต่อครับอันนี้ก็คือสองกำลังสองโอเคนะครับคราวนี้ผมก็เลยสรุปได้ว่า a เนี่ยเท่ากับสอง อ่ะ คราวนี้เราแต่ยังไม่จบนะครับข้อนี้คำถามคืออ่าจะได้อะไรครับ จะได้ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ a กำลังสอง อ่าเป็น สองกำลังสองนะครับ บวกกับ อ่า b เราคืออ่าแปดนะครับกำลังสองเพราะฉะนั้นก็คือ c บวกกับ หกสิบสี่นะครับก็จะเท่ากับหกสิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบห้านะครับตอบข้อห้าตอบห้านะครับอ่าหกสิบแปดนะครับ